ตาย
มองกล้องด้วยนะคะ
น้องนันทำอะไรให้คุณแม่ด้วยเนี่ย
สวย วันนี้วันอะไรคะน้องนันเนี่ยน้องนันทำอะไรให้คุณแม่ด้วยคะ
เนี่ย
น้องนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันอะไรคะ วันแม่แห่งชาติวันที่เท่าไหร่คะ วันที่
ที่2 สิงหาคม 2566
วันนี้เป็นวันแม่น้องนันร้องเพลงค่าน้ำนมให้แม่ฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มองกล้องนะ1 2 3
แม่นี่บูกูอานาโยเลฟะหัวโตโยตโยโดโดโดเบ เอเยฟโยเฮโยโยเฮโยโยเดไปจกวย ตโยจโตโยเอปโล เยฟะโพโตโยโตโยกะวะผู้ใจตาโตโตเยโจโยเยกะวะไปวิจัยเวดากะน้ำนม ชัวเนก็ก็มีก็จะดีจะมีอะไรประสงค์เราจะไม่จะไม่ก็จะทำ ก็ กิน
เยี่ยมมากน้องนันทำอะไรให้คุณแม่ด้วยเนี่ย น้องนันทำอะไรให้คุณแม่ด้วยคะนี่ กำไล น้องนันใส่ด้วยไหมไหนขอดูน้องนันด้วย เหมือนกันเลยไหมคะ น้องนัน น้องนันมีอะไรจะบอกคุณแม่ไหมคะ
ขอบคุณแม่ค่ะ
บอกอะไรคะนี่
อย่า
อะไรนะดังๆเรียกว่าอะไรนะ
วันแม่
เค้กวันแม่แล้วเขาเขียนข้อความว่าอะไรคะ
เดียแม่
รักแม่พูดดังๆเลยลูก รัก แม่ไหมคะ รักแม่ไหมคะ
จะไปเยอะค่ะ
เอากราบแม่ทีหนึ่งเลยลูก กราบตรงนี้กราบตรงนี้กราบตรงนี้ แม่ให้พรนะลูกนะ ก็ขอให้นั้น สื่อสารได้เก่งๆมีปัญญา แล้วก็เป็นเด็กดี
ดีค่ะ
น่ารักของ
นะคะ
คุณแม่
คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ